ข้อที่ เจ็ด เขาให้ตารางแจกแจงความถี่สะสมของคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนกลุ่มหนึ่งมา แล้วเขาถามว่าถ้าสุ่มนักเรียนหนึ่งคนจากกลุ่มนี้ ความน่าจะเป็นที่จะได้นักเรียนที่มีคะแนนในช่วง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า เท่ากับเท่าใด ข้อนี้ที่ต้องระวังเลยคือคำว่าความถี่สะสม ความถี่สะสมเนี่ยมันคือมันจะทบมาตั้งแต่ข้างบน อย่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า เนี่ย ไม่ใช่ความถี่ สามสิบห้า นะ แต่มันคือ ตั้งแต่ สิบ มาถึง ยี่สิบเก้า เนี่ย คือความถี่ สามสิบห้า คือมันทบจากข้างบนมาด้วย ถ้าหาความถี่ของช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า เนี่ย ก็ต้องเอาไปลบข้างบน ก็ต้องเอา สามสิบห้า ลบ สิบ ความถี่จริงๆของช่วงนี้ก็คือ ยี่สิบห้า อ่ะ อย่างคำถามที่เขาถามความน่าจะเป็นที่ได้คะแนนในช่วง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ความน่าจะเป็นเราก็ต้องหาความถี่ของคะแนนในช่วงนี้ก่อน ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า อยู่นี่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ความถี่ของมันก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็จะได้ สี่สิบ ถ้าสุ่มนักเรียน คำตอบก็จะเป็น สี่สิบ ในทั้งหมดคือ สองร้อย ความถี่สะสม คือตั้งแต่ สิบ ถึง เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ย มันคือ สองร้อย ทั้งหมดก็คือ สองร้อย โอกาสสุ่มนักเรียนแล้วเจอนักเรียนในช่วงนี้เนี่ย ก็จะเป็น สี่สิบ ใน สองร้อย หรือว่า ยี่สิบ ใน หนึ่งร้อย หรือก็คือ ศูนย์จุดสอง ข้อนี้ก็จะตอบ ศูนย์จุดสอง